สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง VDE Studio กันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาเล่นเกม bedwar กัน ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟ herobrine.org นะ เราจะไปเล่นกันเลย โอเค เข้าเซิร์ฟกัน โอเคครับตอนนี้เข้ามาละ เราก็จะไปตรงนู้นกัน นี่ครับ น่ะ เข้าไปเลย แล้วตอนนี้ครับเข้ามาในเซิร์ฟกันที่เรียบร้อยนะครับ110กว่าวิก็จะเสร็จละ น่ะ มาแล้วครับ เก็บ เจ้าน้องอ๋อ ต่อไปซื้อเคฟ เคก็คืออันนี้ ไปเลย ประกันเตียง ตึ๊บ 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 แล้วก็อันนี้โอเค ได้ละ แล้วก็ฝั่งเขาจะต่อไป ก็ตกลงไป อันนี้เขาทำอะไร ไม่รู้ เดี๋ยวไม้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งอีกแล้วชั้นหนึ่ง ตึ๊บ อ่ะ เอาอะไรดี ใครเล่นbedwar เป็นก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะ ถ้าสมมติผมเล่นอะไรผิดไปนะ เพราะผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอกเกมเนี่ย ได้มา8อัน เดี๋ยวไปเก็บอีกอันหนึ่ง 8 9ได้อยู่8เอาบล็อกนี้มาต่อไปนะ เตียงให้แตกนะครับ ตอนนี้ยังไม่แตก เตียงสีน้ำเงินแตกไปแล้วครับตอนนี้ ไป ตอนนี้เพื่อนเราต่อไปตรงกลาง แล้วก็จะมีเหมือนจะมีสีน้ำเงินมาบุกบ้านแถวๆนี้ด้วยนะ เราก็จะต่อไป สายการต่อสะพานนี่ผมก็ยังไม่เก่งนะ ตึ๊บ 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 โอ้ย โอ้ยอีกากเหลือเกิน สาเก็บทองกูอะไรมา ต้องมาเก็บอีกแล้วเนี่ย ก็เจอ เสียงใครแตก มีคนมาเหรอ เดี๋ยวโอเค ซื้อบล็อกก่อน แต่ถ้ามือโปรจริงๆเขาเดินต่อเลยนะ แต่ผมเดินต่อไม่เป็นเลยต้องย่ออยู่ โอเค ไปละ เก็บ diamond จุบจุบจุบ โอ้เตียงแดงมีคนเดียวที่ยังอยู่แล้วก็มีสีน้ำเงินต้อนมา ยังไม่ยุ่งกับเขาก็ได้มั้งเดี๋ยวผมไปหา ENT ก่อน อุ้ยเตียงแตก เตียงแตกแล้ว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 ไอ้นู่นมันหนีไปแล้ว เอาอะไรอีกต่อดี อันนี้ที่ตักแกะที่ตัก เอาตักเตียงนึงเอาเตียงแดงอะ เอาให้ได้เตียงแดง โอเคตอนนี้30ละ เอานี่ปูพิเศษตึ๊บเรียบร้อย ไม่ต้องมาแล้วไปแล้ว โดนตีโดนตีโอ้ ไม่ เก็บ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  เก็บเก็บ ทอง4 อันเอาไว้ซื้อไม้ ไม้พอละ ไม้ก็ได้อยู่นะ ไปฝั่งนี้ อ่ะ วางไม้ได้ละ ทุบบล็อกไม้ก่อน ตรงนี้ไม่สวย อย่ามาห่วงเรื่องความสวยอะไรตอนนี้ นะครับเราของอันนี้ มีทอง8 อันเราจะได้ซื้อที1 อัน เอา นี่ครับ นี่ เติม เดี๋ยว ได้อุตส่าห์ได้นี้มาละ ผมต้องโอเคแล้วก็ซื้อเกาะเหล็กเกาะโซ่ครับ อันนี้โอเคไป let's go ต่อไป สีเขียวก็ได้มั้ง ผมไปเลย เรียนไม่ได้ต่อไปตรงกลางนะ ไม่มีใครอยู่อ๋ออยู่เขาอยู่ตรงนู้นกันเพราะฉะนั้นเราไปทางนี้ อันนี้อะไรป่า let's go จะได้ขึ้นได้เว้ยให้เราขึ้นหน่อย โอ้โห แค่ขึ้นก็กากเพื่อนเราวางความหวังอยู่กับเพื่อนเราละ ชุดเกราะผมยังอยู่นะเนี่ยจิ๋มเลย ไปซื้อนี้ซื้อดาบ โอเคได้ดาบมาแล้วแล้วก็เก็บต่อไป ทอง8เอานี้สัก พอแล้วก็เอา ไม่ใช่สิเราต้องเอาที1 อัน แล้วก็เอาบล็อก โอเคช่วยเพื่อน ใช้มือนะ โอ้โห มันไปกันทำไมนะ มันสูงขนาดนั้นก็การสู้เกิดขึ้นข้างบน งั้นเดี๋ยวผมจะไปใกล้เตี้ยๆแล้ว ผมจะตาย อุ้ยบล็อกหมดไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วโว้ย ตอนนี้ครับดูเหมือนฐานเราจะป้องกันแบบดีเยี่ยมเลย ขอบล็อกหน่อย ตะกี้เกิดจะสำเร็จแล้วแผนอะ เตี้ยงสีเขียวแตกไปแล้วนะ โอ้ตายแล้ว ต้อง จัดการมัน สามารถซื้อดาบเหล็กได้แล้วตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะป้องกันฐานให้สุดชีวิตนะครับ กับ ไดมอนด์เก็บ เมื่อกี้ผมเงียบไปใช่ไหมตอนที่ไปเกาะสีเขียว เพราะผมกำลังมีสมาธิอยู่ เฮ้ยสีเขียวสีเขียวโว้ยสีเขียวสีเขียวสีเขียว เฮ้ยอย่าตีอย่าตี ตาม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  เราต้องป้องกันเตียง ให้ดีที่สุด ตอนนี้เหมือนว่าจะมีคนมาครับเราต้องป้องกันเตียงแล้ว เฮ้ยเพื่อน ห้ามเข้าห้ามเข้า ตอนนี้ดูเหมือนจะมี สีแดงที่ยังเหลืออยู่นะซึ่งสีแดงก็กำลังมาหาเราด้วย เขาอยู่ตรงนู้น เขากำลังต่อมาตรงกลาง แต่โชคดีนะที่เราไม่ได้ต่อสายไปตรงกลางไม่งั้นเขามาแบบ ง่ายๆเลย เขากำลังไปนะผมว่าเดี๋ยวผมไปเก็บทองก่อน เอาธนูมายิงมัน เก็บทองให้ถึง12นะ นี่ทองถึง12แล้ว ก็ เอาธนู สักอันหนึ่ง เราก็ต้องใช้ทองอีก2อันอีกอันหนึ่งอะเพื่อจะทำเป็นลูกธนูโอเค ลูกธนูครับอุ้ยอย่าบอกนะว่าเกิดอะไรขึ้นระเบิดเหรอ นู่นนู่นนู่นมันอยู่นู่น นู่น จอบจอบจอบ ปิว มันขึ้นที่ ผมนี่ก็กากแม่นไม่แม่นเลย ช็อตยิงเย้โดนโดนโดนอยู่โดนอยู่ มันโดนหนึ่งดอกไง รู้สึกว่าจะยังไม่ตาย เกมนี้ลงเอยจบยังไงครับ ตูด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  พูดไปเรื่อยเปื่อย หายไปแล้วตอนนี้ หาไม่เจอ มันไปไหนของมัน มันหายไปแล้วผมไม่เห็นมันเลยนู่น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  สีแดงเหลือต้อง4คนเนี่ย ป้าง ป้าง มันอยู่ตรงนู้นแน่ผมรู้ ลูกกระสุนผมหมดแล้ว มีต้อง32เพราะฉะนั้น ซื้ออะไรดี ไม่ต้องซื้ออะไรแล้วมั้งเรา โอเคเดี๋ยวเราจะตอดไปหามันเลยแล้วกัน นี่ เคลียร์เรื่องมาจบ มันนี่ไม่กล้ามาหาเราเลยนะ เฮ้ยมันมาเฮ้ยมันอะไรเนี่ย เฮ้ยมันสร้างป้อมปราการอะไรของมันก็ไม่รู้ครับ ผมว่ามันสามารถเจาะเข้าไปในเตียงเราได้นะ นั่นไง อยู่ข้างใน ไหนไหนไหนมันเจาะเข้าไปตรงไหน มันอยู่ในนั้น ผมเป็นคนเผยความลับได้ แป๊บนึงแป๊บนึง เนี่ยผมเป็นคนไขความลับได้ครับ มันอยู่ข้างในเนี่ย อยู่ข้างใต้เลย มันแอบมาเลยนะก็มีแค่นี้แล้วครับ bedwar วันนี้2ตายาวเหลือเกิน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ